สวัสดีครับ พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ผลฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ รอบรองชนะเลิศแคเมรูนนะครับ เสมอกับอียิปต์0-0นะครับ ต่อเวลาพิเศษก็ยังเสมอกัน0-0นะครับ แล้วก็ยิงจุดโทษนะครับ เป็นทีมชาติอียิปต์โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ เอาชนะไป3-1นะครับ โดยที่ แคเมรูนนะครับยิง 4 คนนะครับ เข้าเพียงคนเดียวนะครับ อาบูบาคานะครับ ส่วนอีก 3 คนนะครับ โมฮัมเหม็ด เจมเลอา แล้วก็คิตตันเอ็นจีนะครับ ยิงพลาดทั้ง 3 คนนะครับ โดยเฉพาะคนสุดท้ายนะครับ ยิงออกข้างไปอย่างน่าเสียดายนะครับ อียิปต์นะครับ เอาชนะไปได้3-1เข้าไปชิงชนะเลิศกับ ทีมชาติเซเนกัลนะครับ ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 เวลาตี 2นะครับ ส่วน แคเมรูนนะครับจะเข้าไปชิงที่ 3 กับบูกินาฟาโซ ในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เวลาตี 2เหมือนกันนะครับ ผลฟุตบอลโกปาเดเลของสเปนนะครับเรอัลโซซิดัดนะครับโดน เรอัลเบติสบุกมาถล่ม4-0นะครับ แล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับเอาชนะเรอัลมาดริด1-0นะครับ ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียนะครับรอบรองชนะเลิศนะครับ ทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับ2-0นะครับเกาหลีใต้ได้ประตูจาก โชโชฮายอนนะครับนาทีที่ 4 แล้วก็ชุนฮวานยอนนะครับนาทีที่ 34 นะครับ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ อย่างง่ายดายนะครับ นัดนี้ฟิลิปปินส์สู้ไม่ได้เลยนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับทีมชาติจีนนะครับ เสมอกับทีมชาติญี่ปุ่นในเวลานะครับ1-1ต่อเวลาพิเศษนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นยิงขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต่ว่าทีมชาติจีนไม่ยอมแพ้นะครับมายิงในช่วงท้ายเกมนะครับนาทีที่ 119 นะครับ เสมอกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ2-2นะครับ ยิงจุดโทษนะครับ ในช่วงยิงจุดโทษนะครับทีมชาติจีนเอาชนะไปได้4-3นะครับญี่ปุ่นยิงจุดโทษพลาด2คนนะครับหมดเวลานะครับทีมชาติจีน ชนะยิงจุดโทษ4-3เข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในคืนนี้นะครับ เริ่มจาก 15.00 นะครับทีมชาติไต้หวันพบกับ ทีมชาติไทยนะครับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย รอบเพลย์ออฟ ทีมชาติไทยแพ้ไม่ได้นะครับในนัดนี้ FA คัพของอังกฤษนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ด รับการมาเยือนของมิดเดิลสโบรนะครับเตะกันตี 3นะครับ ลาลิก้าของสเปนนะครับ เกตาเฟ่พบกับเลบันเต้นะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ โอลิมปิกมาร์เซย์พบกับอองเช่นะครับ เตะกันตี 3แล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะพบกับโบคุมนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ